สร้างเด็กสองภาษาง่ายๆด้วยเศษนี้เลยค่ะกับจ้<ส>างภาษาอังกฤษเล่มแรกของหนู4เล่ม ABC song A B C D E F G H I J K L M N, N. Bedroom ห้องนอน Alarm clock นาฬิกาปลุกภาษาอังกฤษเล่มแรกของ Let's learn. Knowledge Club. ฉันคือแอปเปิลผลใหญ่เด็กๆทุกคนชอบฉันเริ่มเล่นเกมกันเลยค่ะแผนที่ประเทศจีนรูปร่างคล้ายไก่อยู่ตรงไหนกันนะใช่แล้วฉันเองสอบมาร้องเพลง How Do <So>. You Do กันเถอะภาษาอังกฤษแรกของหนูเรื่องสาม Lesson one. Good morning. One. Let's talk. Good morning, Tony. Good morning, Mommy. Good afternoon, Tony. Good afternoon, Daddy. Good evening, Grandpa. Good evening, Tony. Good night, Mommy and Daddy. Good, Good night, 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 honey. Five, Let's see. Lesson one What is your phone number? One. Let's talk. Hi, Tony. Long time no see. How are you? Fine. How about you? I'm okay. เซตนี้สามารถใช้ได้ส้งรต่น้องอายุหนปีถึงสาปีขึ้นไปเลยนะคะตัวนี้ค่ะราคาย่อมเยาและสามารถใช้กับเจ้าตะกาพูดได้ได้อีกด้วยตัวนี้แปดพิกัด้ตะกาด้านล่างแล้วนะคะ